สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มากินข้าวกันค่ะ กินข้าวกับ ก้อยเนื้อค่ะ ก้อยเนื้อ เป็นชิ้นๆค่ะ แล้วก็มีผัก ผักกาด ผักสลัด ผักแพรวผัก เอ่อ สะระแหน่ โอเคค่ะ มากินค่ะ แล้วก็ตบท้ายด้วย เชอร์รี่ค่ะ นี่ค่ะ เชอร์รี่ หวานๆช่ำๆค่ะ ตอนนี้มีเยอะมากเลยที่เยอรมัน มาค่ะ มากินข้าว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาปะกันแฮมแล้วนะคะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ กินข้าวกับก้อย ก้อยเนื้อ ก้อยเนื้อ เอ่อ เป็นชิ้นๆค่ะ แล้วก็ มันสุกค่ะ อ้อยไม่ได้กินดิบ แล้วก็ผักสดนะคะ ผักกาดแตง ลืมหั่นเมื่อกี้ แตงแล้วก็ผักแพรวสะระแหน่ ผักกาด แล้วก็สลัด สลัดนะคะ แล้วก็รูโคล่านะคะ ผักเป็นสวนเลยค่ะ ซื้อมาเยอะกินไม่ทัน ไอ้ผักแพรวแล้วก็สะระแหน่นี่อ้อยปลูกเองค่ะ ปลูก มัน อันนี้ปลูกจริงๆแล้วเอาทิ้งไว้ข้างนอกมันตายนะคะ แต่ปีนี้อ้อยยกมาเข้ามาข้างใน แล้วก็พออากาศมันดีอ้อยก็ยกออกไปข้างนอก มันก็ขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะ ไปเบิ่มเทิมเลยเยอะมากเลยค่ะ ผักสะระแหน่ไม่ต้องยกทิ้งไว้อย่างนั้นเลย พอหน้าหนาวมันก็ตายใช่ไหมคะ พอ แดดออกพออากาศดีมันก็จะขึ้นมาใหม่ ปีนี้อ้อยมีผักเอ่อ ผักอะไรปลูกเมื่อปีที่แล้ว ไม่นึกเลยว่ามันไม่มันยังมาอีก ข้าวตอง ผักข้าวตอง ไปปลูกปีที่แล้ว ปีนี้มันมีอีกมันไม่ตายค่ะ เออ เป็นว่า โอเคไม่ต้องปลูกบ่อย มาค่ะ เดี๋ยวกินตบท้ายค่ะ เชอรี่เยอะมาก ตอนนี้ไม่มีลูกค้าก็กินข้าว หวังว่าไม่มานะคะ เพราะว่ากำลังกินข้าวอยู่ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง กินน่ะมันเร็วแต่ว่า เก็บกวาด <coughs> โอ้ย สำลัก มันๆนะ อืม หาลูกโดดไม่โจ เมื่อเช้ารู้สึกว่าใส่กระปุกมาไปไหนแล้ว บ้า แต่ก็เผ็ดแล้ว มาแก้ม ใบใหญ่มาก สมบูรณ์มาก คนจีนเอามาขาย มาขายทุกปี ขายที่ร้านเนี่ย สามกรัมห้ายูโรกรัมเริ่มเทิ่มเลยนะคะแล้วก็ของเขาเป็น เขาปลูกเองอ่ะคนจีนอ่ะ บางทีก็มีคนไทยมาขายขนมอ่ะ เป็นบางเจ้าบางเจ้าก็อร่อยขนมไทยอ่ะ คนไทยอยู่ที่นี่ขยัน ทำขนมทำกับข้าวขาย ลืมบอก มีข่าวดีอ้อยไป ฉีดวัคซีนมาแล้วค่ะเนี่ย ปวดแขนอยู่เนี่ย ยกขึ้นได้แค่เนี้ย ดูสิกล้าม <laughs> ยกขึ้นได้แค่เนี้ยเมื่อวานปวดเยอะกว่านี้อีก เมื่อวานนี้อ้อยฉีดตอนตอนเย็น เข็มแรกนะคะ ฉีดตอนเย็น อ้อยก็ปิดร้านเลยค่ะแล้วก็ไปฉีดแล้วก็ไม่ไม่กลับมาอีกเลย เพราะว่ามันปวด มันปวดแล้วยามันก็จะจุ๊บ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 ไปเรื่อยๆนะคะปวดจิ๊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 ด มีความรู้สึกว่ายามันกำลังเข้าที่ เมื่อคืนนี้นอนเกร็งมากเลยกลัวไปนอนทับ กลัวว่าจะไม่ทำงาน จะไม่จะไม่ได้ทำงานแล้ววะเนี่ย ตื่นเช้ามาโอเค ไม่เป็นไรแค่ยกตรงแค่เนี้ย แต่เราอย่าออกแรงเยอะ ที่ฉีดข้างซ้ายนี่ก็เพราะว่า ทำงานข้างขวาเยอะ แล้วหมอเขาก็ถามนะ เธอเขียนข้างไหน ข้างขวา โอเคงั้นฉันฉีดข้างซ้ายซ้ายใช่ เพราะข้างขวาฉันทำงาน <laughs> ฉันกำลังจะบอกฉันจะฉีดข้างซ้าย ไม่เจ็บค่ะ มือเบามาก จิ้มเข้าไปมันรู้สึกเลย ทีแรกกลัว อืมล้างไม่สะอาด เป็นลูกค้าของอ้อย ที่เขา นัดเขาที่แล้วอ้อยไม่ได้ไปค่ะเพราะอ้อยเป็นหวัด ให้สามีไปแทน อ้อยก็เลยได้นัดใหม่เมื่อวาน ฉีดเข็มแรกนะคะอันนี้คือพัส พัสของ เนี่ยค่ะ ฉีด วัคซีนโควิดของ BioNTech BioNTech นะคะไปแล้วหนึ่งเข็ม แล้วอันนี้นัดที่สองวันที่ห้าเดือนสิงหาค่ะ บ่ายสาม ลูกสาวไปฉีด เข็มแรกไม่ก็ไม่รู้สึกอะไรเลย วันนี้เขาไปเข็ม ไปฉีดเข็มที่สอง เขาบอกว่ามีอาการแบบตอนเช้าอ่ะแกไปฉีดสิบเอ็ดโมง ตอนนี้มันจะห้าโมงแล้วเมื่อกี้อ้อยโทรถามว่าเป็นยังไงมั่งเธอไปฉีดเข็มที่สอง ของเขาไม่ใช่ยี่ห้อนี้ค่ะ ของเขาฉีด มา มาดอนน่านะคะมาโมเดร์น่ะนะคะ ภาษาอังกฤษอีกอย่างภาษาเยอรมันโมเดร์น่ะ เข็มที่สองเขารู้สึกว่าเมื่อเช้าไปฉีด สิบเอ็ดโมงเช้าไม่รู้สึกอะไรเลย แต่ตอนนี้เขาเริ่มรู้สึก เหมือนเพลียเหมือน อาการผะอืดผะอมยังไงไม่รู้ เดี๋ยวอ้อยจะโทรไปอีกทีนึงว่าเป็นยังไงมั่ง เคี้ยวจะเผ็ดนะเนี่ย ผักแพรวปลูกเองอืม ใบเบิ่มเทิ่มเลย เดี๋ยวจะม้วน เดี๋ยวจะม้วนโรลเลอร์กิน ม้วนปอเปี๊ยะสด เห็นก็รู้แล้วปลอดสารพิษ แมลงกิน เยอรมันตอนนี้คึกคืนมากค่ะ ใกล้ๆเป็นอิสระแล้ว ร้านค้าเดี๋ยวนี้เข้าไป ไม่ต้องนัดแล้ว ร้านขายเครื่องดื่มก็เข้าไปดื่มได้เลย แต่ตรงที่ ข้างนอกนะคะ ไปกินได้เลย ใกล้จะอิสระแล้วเพื่อนๆ โลกอันนี้เหมือนเหมือนติดคุกเนาะ จะได้มีชีวิตปกติสักที อืมอร่อย ประเทศ กินแต่อ่อนๆแก่ๆทิ้ง มีเยอะแยะ เยอะมากตอนเนี้ย <coughs> เอาซื้อเพนนี่มา กิโลละ กิโลละสามยูโรห้าสิบมั้ง ถูกหวาน ถ้าไอ้ซื้อจะเอาสีดำๆมันจะหวานค่ะ ถ้าสีออกแดงๆเปรี้ยวนิดนึง หน้าร้อนผลไม้เยอะ กินเพลินมาก ซื้อมาสองกิโล อันนี้ก็ประมาณครึ่งกิโลนะ สามีก็ชอบกิน บ้านหลังเก่าอ่ะ บ้านหลังเก่าของสามีอ่ะ มีอยู่ต้นหนึ่งอือหือดกมาก แต่มันไม่ มันเก็บไม่หมดอะค่ะ มันหล่นเต็มไปหมดเลย บ้านหลังเก่า กินไม่หวานไม่ไหวมันเยอะ ตอนนี้ไม่มีแล้วบ้านหลังนั้น ขายไปแล้ว ไปดูอีกที เจ้าของใหม่ที่เขาซื้อต่อจากเราอ่ะ เขาตัดทิ้งไปเลยค่ะ ต้นต้นเชอรี่เสียดายมาก กว่ามันจะเป็นต้นใหญ่ขนาดนั้นนะยากนะคะ นานหลายปีนะคะ เขาไม่เข้าใจว่าเขาตัดทิ้งทำไม ไปค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวลูกค้ามาแล้วอ้อยกินข้าว ยังไม่อิ่มเท่าไหร่แต่ว่ากินพอดี เพราะว่าถ้าอ้อยกินอิ่มเยอะ อ้อยจะไปทำงานไม่ไหวค่ะอ้อยก็กินได้ประมาณแค่นี้แล้วก็กินผลไม้ เดี๋ยวก็มากินอีกค่ะ ถ้าเราว่าง <coughs> โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อนๆ ใครที่ยังกลัวว่าการฉีดวัคซีนน่ะก็คิดให้ดี คิดให้ดีก่อน ก่อนที่จะไปฉีดนะคะ เพราะว่าแต่ละประเทศมันมี มีวัคซีนไม่เหมือนกัน อ้อยก็เป็นห่วงค่ะ เหมือนประเทศไทยมันมีหลายยี่ห้อ อย่างซีโนแวคหรืออะไรเงี้ย มันก็ อ้อยถ้าเป็นอ้อยก็ไม่ฉีดค่ะ แต่ว่าที่เยอรมันอ้อยก็ไว้ใจค่ะ แล้วก็อ้อยจะได้อิสระสักทีอ้อยก็เลยฉีด แล้วก็ป้องกันโรคด้วยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า